โดยสารค่ะ อีก
โอเค
ความร้อนส่งด่วนพิเศษ
ด่วนพิเศษที่แปดนะครับ วันนี้ก็จะขึ้นไปวิ่งที่สถานีกลางบางซื่อนะฮะ ฉลองเลย อ่า เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะฮะ มาถ่ายทัน ส่วนรถธรรมดาสองเอ้ยรถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งนะฮะ วันนี้ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับ อ่า ที่จะ ออกจากกรุงเทพนะฮะ และพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย เออไม่ใช่ขออภัย หมายถึงว่า เออ เที่ยวอยู่บนระดับพื้นดินนะครับ อ่า อัลสตอม สี่สามศูนย์สี่ นะครับ อ่า ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายนะฮะ ที่จะวิ่งอยู่บนพื้นนะครับ แต่ว่าต้นทางเนี่ย ยังอยู่ที่สถานีกรุงเทพเหมือนเดิม อ่ากรุงเทพหัวลำโพงนั่นแหละครับนะ มาจอดทีมที่สามเสนบางซื่อ หลังจากนั้น พอจากบางซื่อแล้วเนี่ย รถจะวิ่งครึ่งทางยกระดับ นะฮะ ก่อนถึงจะก่อนถึงสถานีรถไฟชานเมืองจตุจักร อ่า วันนี้ก็สายเหนือนะฮะ ประเดิมด้วยรถธรรมดา สองศูนย์เก้า ช่วงเช้านะฮะ ช่วงเช้า ที่ออกจากกรุงเทพสามเสนบางซื่อแล้วก็วิ่งบนทาง ยกระดับรถไฟชานเมืองสายใหญ่นะฮะ ก็สายเหนือก็เป็นรถธรรมดา สองศูนย์เก้า อ่า สองหนึ่งหนึ่งน่าจะขึ้นด้วย อ่า โอเค เดี๋ยวอัดคลิปบ่อยอีกทีนึง